ยังลอกอีกคนได้ มีคนเดียวเนี่ยเราลอกใครไม่ได้เลยนอกจากลอกตัวเองหรือขอลอกอาจารย์นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็แต่ว่าเนื้อหาวิชาทั้งหมดที่นำในวันนี้ผมคิดว่า เรามี standard นะครับ standard จาก ท่าน ผู้ใหญ่นะฮะท่านอาจารย์ระดับสูงของทอซึ่งเป็นคนวางโครงสร้างของนิรภัย กับมนุษย์ปัจจัยหรือ human factor นะครับ โอเคครับ วัตถุประสงค์ในการพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนขอวัตถุประสงค์ไว้สามข้อ ข้อแรกก็คือหลังจากจบการบรรยายในวันนี้แล้วผมมีความคาดหวังว่า ทุกท่านเนี่ยจะเข้าใจสาเหตุของคำว่า human error นะครับว่ามัน นะครับแต่ว่าเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อ นะครับเมื่อเรารู้ว่า basic human error คืออะไร เมื่อเรากลับไปทำงานในองค์กรเราต้องสามารถวิเคราะห์ นะครับสามารถวิเคราะห์แล้วก็สามารถที่จะ หยุดยั้งไม่ให้ human error นั้นลุกลามกลายเป็นอุบัติเหตุนะครับซึ่งเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ เข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนา นะครับ ทำไมเราต้องสนใจในเรื่อง human error ครับ จากสถิติอากาศอากาศยานอุบัติเหตุหรือองค์ประกอบของการเกิดอุบัติเหตุทั่วโลกมีสี่ปัจจัยคือ man machine media management ตามที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่า man เนี่ยหรือตัวมนุษย์เนี่ยเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ลอง National Geographic นะครับลองดู เ, เรื่อง Air Disaster นะครับมันจะฉายทุกสัปดาห์ นะครับลองดูแล้วเราจะเห็นว่าเอ๊ะดูมาแล้วครึ่งปีประมาณกี่ตอนครับ สามสิบถึงสี่สิบ ตอนเนี่ยร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินตกในโลกนี้มันเกิดจากคนโดยทั้งสิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องให้ความสนใจในมนุษย์ปัจจัยนะครับเพราะมนุษย์นี่เองเป็นสาเหตุของอากาศอากาศยานอุบัติเหตุอันดับหนึ่งนะครับ จากทฤษฎีของเจมส์รีสันครับที่กล่าวไว้นะฮะ category ของ human error เนี่ยแบ่งออกเป็นได้สองแบบนะครับคือ error คือความผิดพลาดกับ violation คือการฝ่าฝืน error หรือความผิดพลาดนี้เป็นความเป็น error หรือการกระทำที่เกิดขึ้นในลักษณะที่เรียกว่า unintended หรือไม่ได้ตั้งใจกระทำให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทำไปเพราะสาเหตุอะไรบางอย่างซึ่งจะเรียนให้ทราบต่อไปส่วน violation นี้เป็นสิ่งที่ผู้ที่ทำนั้นรู้ว่าสิ่งที่ทำนี้ผิดแต่ก็ยังคงฝ่าฝืน อันเนื่องมาจากสาเหตุใดนะครับซึ่งก็จะเรียนให้ทราบต่อไปเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ขออนุญาต ถามนิดนึงครับ Shell Model เรียนกันแล้วหรือยังครับ อันนี้โอเคนะฮะ Shell Model มันคือความสอดรับสัมพันธ์กันของโมดูลนะครับ ทั้งหมด หกนะครับเออห้าห้าส่วนก็คือ S H E L L นะครับ S ก็คือซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์คืออะไร ซอฟต์แวร์ก็คือพวกเอกสารตำรา พี โอ Checklist Procedure Phase Manual นะครับรปปของหน่วย Standard Operating เอ่อ Standard Operating Procedure ที่หน่วยเราใช้เป็น reference ในการปฏิบัติงานนะครับ ฮาร์ดแวร์คืออะไร คืออากาศยานที่เราทำการบินอยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์สนับสนุนนะครับ เครื่องมือช่างนะครับ ทุกอย่างนะครับ